โอ้ ฝั่งโน้นเขาวิ่งไม่เป็นไรเลย ฝั่งส้มลาย ครับสวัสดีครับ อยู่กับชายบ้านนาครับ เช่นเคยครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับผม วันนี้เป็นวันที่ 4 นะครับ วันอาทิตย์ทั้งวันนะครับ วันนี้ ก็ไม่ไปไหนก็มาติดตาม สะหลวงทีมงานโทนหนึ่งนะครับ ก็ดูฮะ เจ้าส้มลายไม่รู้ใครขับนะ จันสนหรือเปล่า แต่ตาไทยนี่ไม่ได้ขับแน่ ดูไปแล้ว เอ้า ทำไมเขาไม่ให้ขับบอ ทำไมครับ <laughs> ใครทำบาปแต่ไทยเนี่ย ใครทำบาปแต่ไทยไม่ให้แต่ไทยขับอ่ะ ฮะ ใครไม่ให้ขับบอกสิ เท่าแก เดี๋ยวจะไปว่าให้
เปิดให้ดู
อ๋อ ครับ โอ้ยใครก็ให้เอารถยก <laughs> เอ๊ชอบเอารถมาหยอกกันเนี่ยพวกนี้อันตรายเนาะเบรกไม่อยู่มา อ้าวอ้าว <laughs> โอ้ <laughs> ทำไมไม่ลงไปกลับข้างล่างอ่ะ ทอทงคนนิยม ลงไปเลยครับ จะส้มลายครับ ให้จานสนเปิดให้หรือเปล่า คือเนาะ เสียตินเขาขับเอง
คนมาจากโคราชครับ
ฮะ
คนมาจากโคราช
เย้มาคนมาจากโคราชที่ไหนเนาะ บอยซาว เยียบเยียบเยียบ
โอ้ บอย
ฮะ เสียตินขับเอง โอ้ผมคิดว่าแต่อาจารย์สนครับ อาจารย์สนมานั่งอยู่ กับรถไถ ก็นี่ดันไปนี่ <laughs> โอ้ เราต้องยืนถ่ายระยะนี้แหละครับ เดี๋ยวถ้าเข้าไปใกล้ขนาดนี้ เจติ้นต้องมองหาโคลนไว้แน่นอน <laughs> เผลอไม่ได้ โอ้เท่าแก่ขับเองครับนี่เจ้าส้มลาย เมื่อกี้ก็อาจารย์ไทยนั่งอยู่ข้างบนนั่งอยู่แบบเหงาเงาเศร้าๆ <laughs> เขาไม่ให้ขับไมโคร <laughs> โอ้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูที่เทครับดูที่เทที่วัดนะครับผม ก็ถ่ายเจ้าส้มลายกัน อาจารย์สนดันปาดทางเลย ไถ ไถไถแล้วก็ปาด ไม่มีรถมาแล้ว เอาเยียบ เยียบ อาจารย์สนเปิดทาง มีทางวิ่งสองทางครับ นู่นฝั่งแต่ฝั่งอาจารย์ชูรู้สึกว่า รถจะเยอะหน่อย มาฝั่งนี้ไม่ค่อยมี <laughs> อาจารย์สนต้องทำที่กลับรถข้างล่าง ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีรถครับเพราะทางเพิ่งเปิดใหม่ แต่ฝั่งเจ้ายักษ์เขียวอาจารย์ชูนั้น รถเยอะครับเพราะทางโน้นมันคล่องแล้ว วิ่งคล่องแล้ว ฝั่งนี้เพิ่งกำลังเริ่มเปิดทาง แต่ผมว่าไปอยู่ฝั่งเดียวน่าจะดีกว่าเนาะ ไปยืนอยู่สองคันเลยอ่ะแล้วก็ เปิดให้รถมันกลับได้อ่ะมันก็ เปิดรถลงมากลับข้างในได้มันก็เร็วแล้ว ครับแล้วขอ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ แต่ต่อมาติดตามคลิปต่อไปนะครับผม ก็ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ